สวัสดีครับ นี่คือ insight News Jennie BLACKPINK เป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop คนแรกที่มียอดสตรีมบน Spotify ถึง หนึ่งพัน ล้านครั้ง แม้ไม่มีอัลบั้มเดี่ยว jennie วง BLACKPINK กำลังสร้างความแตกต่างที่สำคัญในฐานะศิลปินเดี่ยว ในขณะที่เธอได้กลายเป็นหนึ่งในศิลปินชั้นนำของเกาหลีใต้ ล่าสุด jennie บรรลุเป้าหมายสำคัญ ด้วยยอดสตรีม หนึ่งพัน ล้านครั้งบน Spotify จากเครดิตทั้งหมดของเธอ สิ่งที่น่าประทับใจคือ เธอเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop หญิงคนแรกที่บรรลุเป้าหมายนี้โดยไม่ต้องออกอัลบั้มเดี่ยวเลย jennie แม้จะมีเพลงเพียง สาม เพลง แต่กลับมียอดสตรีมถึง ห้าร้อย ล้านครั้ง ภายในเวลาเพียงปีเดียว ความสำเร็จอันน่าประทับใจนี้ได้สร้างความตื่นเต้นอย่างมากเกี่ยวกับอนาคตของเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแฟนๆต่างตั้งรออัลบั้มเดี่ยวของเธออย่างกระตือรือร้น ซึ่งพวกเขารอคอยมานานหลายปี เพลงของ jennie กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่ง โดยมีผู้ฟังใหม่นับพันรายทุกวัน บนโปรไฟล์ Spotify ของเธอ ตั้งแต่เริ่มต้น ผู้ฟังรายเดือนของเธอพุ่งสูงขึ้น โดยแตะจุดสูงสุดที่น่าประทับใจที่ ยี่สิบห้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบหก คน ความสำเร็จนี้ทำให้เธอเป็นศิลปินเดี่ยวหญิงเกาหลีเพียงคนเดียวที่ทำได้ขนาดนี้ นอกจากนี้ jennie และลิซ่าเพื่อนร่วมวง BLACKPINK ของเธอ ยังเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop หญิงเพียงคนเดียวที่มีผู้ฟังทะลุ ยี่สิบห้า ล้านคนต่อเดือนบน Spotify ความสำเร็จนี้เน้นย้ำถึงความนิยมและอิทธิพลของแต่ละคน ซึ่งนอกเหนือไปจากความสำเร็จร่วมกันใน BLACKPINK อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ